เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีอนุชาเผยนายกรัฐมนตรีห่วงประชาชนเตือนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนมีผลกระทบถึงวันที่หกเมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีฝ่ายปกครองบางละมุงบุกจับผับดังสัตหีบชลบุรีเปิดเกินเวลาไม่หวั่นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จ่อสั่งปิดยาว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีธนาคารกสิกรไทยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทสัปดาห์หน้าอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทถึง สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจับตาโควิด สิบเก้า ทั่วโลกล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีจังหวัดขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สอง รายเป็นบุคลากรทางการแพทย์ขณะโรงพยาบาลศรีนครินทร์สั่งปิดสถานที่เสี่ยง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup